คือเหตุผลว่าทำไมกิ่งผักสาบถึงแพงกิ่งละ 100 บาทครับ นี่คือเหตุผลครับผมว่าการชำมันชำยากครับผมนี่ครับ 1,000 ต้นครับรอดอยู่ไม่ถึง100ต้นครับ ดูครับมันแห้งตายไปเลยครับ มันชำยากครับผม เหตุผลที่กิ่งละ100 บาทก็คือตัวนี้แหละนะกว่าจะได้ กิ่งมานะครับผมมัน ใช้เวลานะครับ มันต้องมีเทคนิคค่าครูค่าวิชานะครับผม ดูครับตายเยอะครับผม กว่าจะได้มานะครับ เนี่ยกว่าจะได้ต้นสวยๆนี่มานะครับผม อย่างแปลงนู้นก็คือตายไปเกือบหมดเลยครับ เนี่ยเราขายต้นละ100 บาทยังไม่รวมส่งครับ ตอนนี้ก็ พร้อมส่งนะครับ พร้อมส่งครับ เนี่ยเราก็จะคัดต้นที่มียอดอย่างนี้ให้ก่อนครับผม เนี่ยอันนี้มียอดเราก็จะคัดส่งให้ก่อนแบบนี้นะครับผม ตอนนี้ก็กำลังสวยครับ นะครับ ก็มีหลายรุ่นครับ เนี่ยคือมันกิ่งอ่ะกิ่งตัวเมียแน่นอน 100% ครับเนี่ยสังเกตที่มีลูกเห็นไหมครับ มีดอกนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยให้ติดหรอกครับ เพราะว่าคือเราต้องการเลี้ยงต้นให้มันโตก่อน เราค่อยปล่อยให้ติดดอกออกผลนะครับ เนี่ยคือเวลาเราปล่อยไปมันก็จะแบบนี้ครับ มันก็จะเหลืองเหี่ยวไปเพราะว่า คือมันยังไม่สมบูรณ์เนาะมันไม่มีปัญญาที่เลี้ยงตัวเองได้นะครับ เราต้องเลี้ยงใบให้มันโตแข็งแรงก่อนนะครับผม นะครับ เนี่ยต้นละ100 บาทยังไม่รวมส่ง1 ถึง 3 ต้นค่าส่งอยู่ที่120 บาท 4 ถึง 6 ต้นค่าส่งอยู่ที่150 บาท 7 ถึง 11 ต้นค่าส่ง200 บาทนะครับจัดส่งทุกวันเสาร์สนใจก็แอดไลน์หรือทักมาได้ทางข้อความหรือโทร 09 10565672 นะครับผม เนี่ย เอาไปปลูกก็สวยงามเลยครับแบบนี้ครับผม เนี่ย กำลังสวยครับ4 เดือนก็ติดผล4 เดือน 5 เดือน ก็จะเริ่มติดผลนะครับผม เนี่ยก็เอามาให้ดูเหตุผลที่ บางคนว่าทำไม ไหลขายแค่30 บาทไหลใครที่สนใจไหลก็ซื้อไปเลยครับ มันจะมีทั้งต้นตัวผู้ตัวเมียไหลเนาะต้องเข้าใจก่อนใครที่เข้าสู่วงการผักสาบต้องเข้าใจว่าไหลราก เขาขายถูกก็จริงแต่เวลาปลูกไปแล้วมันจะกลายพันธุ์มีทั้งตัวผู้ตัวเมียครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวผู้นะครับผมซื้อแล้วก็ไม่จบต้องมาซื้อของผมใหม่หลายคนที่ซื้อไหลไปนะครับผมก็บอกว่าถูกกว่า ก็ผมก็ไม่ว่าอะไรครับผมแต่มันเสียเวลาเนาะก็ ถ้าเป็นไปได้คืออยากให้ปลูกเนี่ยพันธุ์ที่มัน ตัวผู้ 100% ไปเลย